สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้เราก็ได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าเราจะขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนนะคะ ขอพวกเราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงนำเราให้มามีโอกาสมาร่วมกันนมัสการพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอให้หัวใจและบทเพลงนี้เป็นที่ถวายเกียรติสูงสุดแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนด้วยพระเจ้าอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมานมัสการพระเจ้านะคะโดยบทเพลงที่บอกว่านี่เป็นการดีและเป็นความประทับใจค่ะ นี่เป็นการดีและเป็นความประทับใจที่เราพี่น้องมาอยู่ร่วมกัน นี่เป็นการดีและเป็นความประทับใจที่เราพี่น้องมาอยู่ร่วมกัน เราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวลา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  เราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวลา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  นี่เป็นการดีและเป็นความประทับใจที่เราพี่น้องมาอยู่ร่วมกัน นี่เป็นการดีและเป็นความประทับใจที่เราพี่น้องมาอยู่ร่วมกัน เราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวลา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  เราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวลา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  เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ค่ะ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ ขอให้เราร่วมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจ รับความรักพระเจ้าให้เราจับมือกัน ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราก็นมัสการพระเจ้ากันแล้วนะคะ เชื่อว่าพระเจ้าทรงได้รับเกียรติจากบทเพลงและจากหัวใจของเด็กๆทุกคนนะคะ ต่อไปขอมอบเวลาให้กับครูนิวนะคะ ขอเชิญครูนิวค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมเอ่ยนะคะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ EP ที่3แล้วนะคะคริสตจักรเด็กอุดมสุขทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงโควิดนี่แหละค่ะเราก็คงจะได้พบกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะค่ะเด็กๆคะที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องการกำเนิดของคริสตจักรและก็การเติบโตนะคะการเติบโตของคริสตจักรวันนี้เด็กๆคะเราจะมาเรียนเรื่องผู้นำคริสตจักรใหม่นะคะเมื่อเกิดคริสตจักรแล้วก็ต้องมีผู้นำใช่ไหมคะเด็กๆคะคุณครู รู้ว่าเด็กๆทุกคนจะต้องเจอสถานการณ์ซึ่งคล้ายๆกับในเรื่องนี้นะคะ เด็กๆเคยถูกกลั่นแกล้งไหมคะ เคยถูกกลั่นแกล้งเคยโดนเพื่อนเยาะเย้ยคนเคยโดนเพื่อนๆต่อว่าใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งบางคนได้เป็นหัวหน้าห้องที่โรงเรียนเพื่อนๆก็อิจฉาว่าทำไมต้องให้คนนั้นเป็นหัวหน้าห้องพวกหนูเคยไหมคะใช่บางคนเคยนะคะโดนเพื่อนล้อเลียนสารพัดเลยบางคนแม้กระทั่งต้องร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนก็มีนะคะแต่เด็กๆคะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนที่ติดตามพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ฝ่ายเราพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกสิ่งด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเราไม่ต้องทำตามใจของเราถ้าเราทำใจของเราเราอยากจะออกมาต่อสู้ใช่ไหมคะเราอยากจะมาต่อต้านเพื่อนๆตอบสนองเพื่อนๆเหมือนกันแต่พระเยซูคริสต์อยู่ฝ่ายเราให้เราพึ่งพาพระเจ้ายืนหยัดกับพระเจ้าให้หนูมั่นคงเข้าไว้ใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ เปิ้ลกับโป้งเป็นเพื่อนสนิทกันมากนะคะวันหนึ่งเปิ้ลก็คุยกับคุณพ่อคุณบอกว่าหนูอยากไปเที่ยวพักแรมนะคะสักคืนนึงก่อนจะเปิดเรียนวันจันทร์คุณพ่อบอกโอเคไม่งั้นไปชวนโป้งด้วยได้ไหม โอ้ทีนี้เปิ้ลก็ดีใจมากเลยเปิ้ลวิ่งไปที่บ้านของโป้งนะคะโป้งโป้งพรุ่งนี้ วันเสาร์พ่อเราจะพาไปเที่ยวไปพักแรมหนึ่งคืนไปไหม โอ้ โป้งรู้สึกว่าอุ๊ยตื่นเต้นเนาะน่าสนุกจังเลยไปไปไปอุ๊ยมาคิดดูอีกที เอาถ้าไปนอนคืนนึง วันเสาร์กลางคืนและวันอาทิตย์กลับมาไม่ทันวันอาทิตย์สิ รู้ไหมโป้งเป็นคนที่ชอบเรียนระวีมาก เอาแล้วหนูเราก็ไม่ได้เรียนระวีสิก็คิดโอ้ ขอโทษนะเปิ้ลเราไปไม่ได้อะวันอาทิตย์เราต้องไปที่โบสถ์เราต้องไปเรียนระวีนะคะโอเคโอเคเปิ้ลบอกว่าไม่เป็นไรโอกาสหน้าแล้วกันนะโอเคป้องบอกว่าโอเคโอกาสหน้านะรอวันที่ไม่มีระวีไม่วันที่ไม่เกี่ยวกับวันอาทิตย์แล้วกันนะโอ้พี่เด็กๆคะเราจะเห็นว่า การไปเที่ยวพักแรมมันเป็นอะไรที่น่าสนุกใช่ไหมคะมันสนุกมันอยากไปอ่ะอากาศดีๆนะคะแต่ว่าเห็นไหมโป้งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเปิ้ลมากเลยเขายอมเลือกพระเยซูนะคะเขายอมที่จะไปโบสถ์ในวันอาทิตย์นะคะเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเปิ้ลมากนะคะเด็กๆคะด้วยเช่นเดียวกัน ในคริสตจักรเริ่มแรกมีสาวกที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้ามีอยู่2ท่านนะอยากรู้ไหมคะใครเอ่ย ก็คือเปโตรและยอห์นนะคะเปโตรและยอห์นเป็นสาวกที่สำคัญเป็นสาวกที่ยืนหยัดนะคะในพระเยซูคริสต์นะคะ เขาไม่ได้รับการชักชวนให้ไปเที่ยวพักแรมที่ไหนหรอกแต่ว่าเขาเจอปัญหามากกว่านั้นก็คืออะไรเขาได้รับนะคะการถูกปฏิเสธนะคะต้องเจอเหตุการณ์ที่เขาจะต้องต่อสู้นะคะเพื่อในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าการไปพักแรมของโป้งและเปิ้ลอีกนะคะเพราะฉะนั้นเล่าเรื่องแรกในบ่ายวันหนึ่งนะคะบ่ายวันหนึ่งเปโตรกับยอห์นก็ไปที่พระวิหารไปเพื่อที่จะอธิษฐานนะคะในช่วงบ่ายวันนั้นนะคะโอ้ยอห์นกับเปโตรกับยอห์นไปถึงปากประตูพระวิหารเห็นใครคะ คนง่อยค่ะนะคะเห็นคนง่อยคนนี้นะคะคนง่อยคนนี้ถูกไปทิ้งไว้ในตัวตอนเช้าที่หน้าประตูพระวิหารทุกทุกวันเลยนะคะไปทำอะไรรู้ไหมเขาเอาไปวางไว้เพื่อไปขอทานนะคะ ไปขอทานไปรับเงินนะคะรับอาหารอะไรที่ใครผ่านไปผ่านมาใครจะมาหยอดกระปุกก็เหมือนที่หนูเห็นตามสะพานลอยตามถนนเห็นไหมคะเห็นไหมแบบนั้นเลยนะคะ เขาก็มองหน้าเปโตรกับยอห์นนะคะเปโตรกับยอห์นก็มองหน้าพอมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา จงดูเถิดเปโตรกับยอห์นบอกจงดูเถิด เขาบอกว่าชายคนนั้นคนง่อยต้องการอะไรคะเป็นง่อยมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดแล้วว่าทำอะไรไม่ได้ต้องการเงินใช่ไหมคะใช่ต้อง ค่ะเด็กๆเขาต้องการเงินนะคะแต่สิ่งที่เปโตรกับยอห์นบอกกับเขาว่ายังไงคะ เงินและทองเราไม่มีแต่ที่เราจะมีให้ท่านคือในนามพระเยซูคริสต์นะคะชาวนาซาเรตจงลุกขึ้นและเดินโอ้อะไรเกิดขึ้นชายคนนี้นะคะก็ลุกขึ้นและเดินในขณะที่เปโตรกับยอห์นพยุงเขาขึ้นมานะคะร่างกายของเขาเท้าของเขาก็เดินได้นะคะเขาสามารถที่จะกระโดดเขาสามารถที่จะโลดเต้นสรรเสริญโอ้เขามีความสุขเขาก็วิ่งนะคะวิ่งวนรอบแถวนั้นน่ะโอ้แต่ขณะเดียวกันเด็กๆคะ คนประชาชนที่มาเห็นก็ตกใจอะไรเนี่ย คนทำไมชายคนนี้เป็นง่อยมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เกิดแล้วอะทำไมอะ เขาเดินได้แล้วว่าอัศจรรย์ทุกคนก็แปลกใจโอ้งานเข้าเลยสิข่าวนี้นะคะดังไปทั่วเมืองเลยค่ะเด็กๆนะคะ ไปถึงหูผู้นำในคริสตจักร เด็กๆรู้ไหมคะผู้นำในคริสตจักรเหล่านี้บางท่านไม่เชื่อพระเยซูนะคะมีบางคนที่ต้องการที่จะตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนคอยจับจ้องพระเยซูนะคะบนไม้กางเขนอีกนะคะยิ่งกว่านั้นพวกเขาไม่ชอบคนที่จะพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะคะ ยิ่งกว่านั้นอีกนะคะเขาเหล่านั้นได้ยินเรื่องของเปโตรกับยอห์นนะคะได้ทำการอัศจรรย์ได้ทำให้ชายคนนี้หายโกรธเขามีความรู้สึกว่าเขาโกรธมากฉันจะต้องจับเปโตรกับยอห์นมาให้ได้แล้วก็เขาก็เรียกเข้ามาแล้วก็ถามเปโตรกับยอห์นถามว่า พวกเจ้าสองคนเนี่ยทำแบบเนี้ย ทำให้ชายคนนี้หายได้ทำแบบเนี้ยทำในนามของใครใครสั่งให้ทำโอ้เปโตรกับยอห์นก็พูดด้วยความกล้าหาญนะคะบอกว่าท่านได้รักษาชายง่อยคนนี้นะคะโดยนามของพระเยซูคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนโอ้ เพราะฉะนั้น เปโตรได้เน้นคำพูดเหล่านี้ให้กับเขานะคะพวกผู้นำเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถปฏิเสธทำอะไรไม่ถูกเลยที่ชายคนนี้ได้รับการรักษานะคะผ่านชีวิตของเปโตรกับยอห์นนะคะและมีคนมากมายได้เห็นการรักษาของชายคนนี้ด้วยนะคะในที่สุดเปโตรกับยอห์นนะคะก็ ทำการประกาศต่อไปนะคะ พูดต่อไปนะคะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเปโตรกับยอห์นได้เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องอะเนาะไม่ผิดอะใช่ไหมพระเจ้าสั่งให้เขาทำอะแต่พวกเขาก็เห็นการอัศจรรย์และพวกเขาก็ยังไม่เชื่อพระเยซูเลยนะคะเด็กๆคะผู้นำศาสนารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดื้อมากคนเหล่านั้นไม่เชื่อพระเยซูเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนี่แหละคือค่ะนี่แหละคือภาพที่เมื่อเปโตรกับยอห์นถูกปล่อยเป็นอิสระไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะก็เลยได้สรรเสริญพระเจ้าผู้คนอีกมากมายได้เห็นถึงพระเจ้าได้ทำงานผ่านชีวิตของเขาสองคนเขาได้ประกาศผู้คนมากมายก็ยังอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้ากันใหญ่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆจะทำยังไงล่ะนะคะ เมื่อเปโตรกับยอห์นไม่ฟังผู้นำศาสนาพวกเราก็จะไม่ฟังเหมือนกันเพราะพวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากพ่อพระพักของพระเจ้านะคะเราควรที่จะเชื่อฟังหรือว่าควรที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้านะคะไม่ว่าเราจะทำอย่างไรก็ตามคิดว่าในทำในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ควรที่จะทำต่อไปนะคะพูดในสิ่งที่เรา พูดในสิ่งที่เป็นจริงทำในสิ่งที่เป็นจริงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะคะไม่มีใครเอาผิดเปโตรกับยอห์นได้เพราะเขาช่วยคนทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำนะคะเช่นเดียวกันเปิ้ลกับโป้งนะคะโป้งเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดในพระเจ้ายอมที่จะฟังพระองค์ยอมที่จะ มาวันในวันอาทิตย์มาเรียนระวีเขาเลือกในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ควรที่สุดเพราะฉะนั้นในชีวิตเรานะคะเด็กๆคะหลายๆคนอาจจะต้องเจอเหมือนเปโตรกับยอห์นใช่ไหมคะเราจะกล้าที่จะยืนหยัดกล้าที่จะพูดนะคะดีมากเลยค่ะพูดในสิ่งที่เป็นจริงพูดในเรื่องราวของพระเจ้าพูดข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไม่ผิดนะคะเป็นความจริงถูกต้องที่สุดนะคะขอพระเจ้าได้ช่วยเด็กๆทุกคนนะคะที่เราจะทำตามพระคำของพระเจ้าทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการนะคะเด็กๆเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานความกล้าให้กับเราเมื่อเราเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เด็กๆจะทำได้นะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ผิดนะคะโอเคให้เราพูดความจริงนะคะโอเคนะคะเด็กๆคะวันนี้ถ้าเด็กๆอยากจะพูดความจริงเด็กๆอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะบางครั้งเราอาจจะท้อแท้เราอาจ ค่ะเด็กๆคะบางครั้งเราอาจจะท้อแท้เราจะหมดกำลังใจนะคะพระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับเราทรงอยู่ภายเราเมื่อเราเลือกพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราเดินในทางที่ถูกแล้วให้หนูเดินต่อไปให้หนูทำต่อไปเพื่องานของพระเจ้าเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้านะคะเด็กๆคะสู้ๆค่ะเพื่อพระนามของพระเจ้าเพื่อพระเยซูของเราเอเมนไหมคะเอเมนนะวันต่อไปคุณครูจะนำอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระคำของพระเจ้าที่ได้หนุนใจเราที่เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความจริงที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้เราทำขอพระเจ้าประทานความกล้าหาญขอพระเจ้าประทานปากที่พูดความจริงชีวิตที่สำแดงออกมาด้วยความจริงขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยเราทุกๆคนที่เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อสังคมและต่อครอบครัวของเราและเพื่อจะชีวิตของเราจะสำแดงความรักของพระองค์ที่แท้จริงออกมาให้ผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเด็กๆคะโอกาสต่อไปนะคะเราจะไปสู่ข้อท่องจำนะคะ เราจะได้พบกับครูเอเลยค่ะเชิญค่ะ บ๊ายบายเชิญครูเอค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ เราจะมาท่องข้อท่องจำของเราในบทที่ 3 นะคะ ข้อท่องจำของเราอยู่ในกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 31 พวกเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยอาทิตย์นี้เรามาท่องอีกรอบนึงนะคะ ในกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 31 พวกเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญค่ะ เก่งกันมากเลยค่ะ เวลาต่อไปนะคะ เราจะมอบเวลาให้กับครูปุ๋ยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ช่วงคำถามท้ายบทเรียนมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเรื่องราวของเปโตรและยอห์นในการที่เขาทั้งสองคนนั้นยืนหยัดเพื่อที่จะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาตอบคำถามเพื่อทบทวนความเข้าใจของเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วเราไปฟังคำถามกันเลยค่ะ คำถามข้อแรกอยากจะถามเด็กๆว่าใครที่เห็นเปโตรและยอห์นที่ประตูพระวิหารคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ และใบ้ให้ด้วยนะคะว่าไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ คำตอบก็คือชายง่อยนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไป อยากจะถามเด็กๆว่าเปโตรทำอย่างไรกับชายง่อย เด็กๆคิดว่าเขาจะทำอย่างไรคะ คำตอบคือเปโตรอธิษฐานเผื่อชายง่อยเพื่อให้เขาได้รับการรักษาค่ะ และหลังจากนั้นชายง่อยก็เดินได้ค่ะ คำถามข้อต่อไป อยากจะถามเด็กๆว่าผู้นำทางศาสนาเหล่านั้นทำอะไรหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวที่ชายง่อยได้รับการรักษาคะ คุณครูอยากจะบอกเด็กๆว่าผู้นำทางศาสนานั้นไม่ชอบเปโตรและยอห์นด้วยนะคะ คำตอบคือผู้นำทางศาสนาเหล่านั้นโกรธมากและสั่งจับเปโตรและยอห์นค่ะ ไปกันที่คำถามข้อต่อไปเลยนะคะ คำถามข้อที่ 4 แล้ว อยากจะถามเด็กๆว่าผู้นำทางศาสนาสั่งให้เปโตรและยอห์นทำอะไร คำตอบก็คือสั่งให้เปโตรนั้นห้ามพูดหรือสอนเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ค่ะ และคำถามสุดท้ายแล้วนะคะที่คุณครูจะถามเด็กๆ อยากจะถามเด็กๆว่าเราจะสามารถยืนหยัดต่อสู้เพื่อพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร คำถามในข้อนี้เด็กๆสามารถตอบได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เพราะคำตอบที่คุณครูอยากจะบอกนั่นก็คือขอให้เด็กๆนั้นมีความเชื่อที่แน่วแน่และขอให้ไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อเราจะประกาศเรื่องราวของพระองค์นั้นขอให้เด็กๆอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำเราในการพูดเรื่องราวของพระองค์ต่อไปค่ะ ครบทุกคำถามในวันนี้แล้วนะคะหวังว่าคำถามที่คุณครูนำมานั้นจะเสริมสร้างความเข้าใจของเด็กๆมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราจะเจอกันในช่วงต่อไปในช่วงของการทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมยืนหยัดเพื่อพระเยซู วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. ลวดเส้นเล็กความยาว 10 เซนจำนวน 3 เส้น 2. ดินสอหรือปากกา 3. ดินน้ำมัน 4. ไม้จิ้มฟัน 5. กระดาษแผ่นเล็กเพื่อทำเป็นป้าย 6. เทปใสหรือกาว เราจะมาเริ่มปฏิบัติกันเลยนะคะ เด็กเล็กควรมีผู้ปกครองคอยช่วยทำนะคะ 1. นำเส้นลวดเส้นที่ 1 มาพันเข้ากับดินสอ เพื่อแบ่งครึ่ง แล้วม้วนเป็นเกลียวเพื่อทำเป็นส่วนหัวแบบนี้ค่ะ 2. นำลวดเส้นที่ 2 มาพันเข้ากับลวดเส้นที่ 1 ตามตัวอย่าง เพื่อทำเป็นแขน 3. นำลวดเส้นที่ 3 มาพันด้านล่างของลวดเส้นที่ 1 ตามตัวอย่าง เพื่อทำเป็นขา เด็กๆสามารถดัดส่วนแขนและขาให้เหมือนคนกำลังถือป้ายตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ 4. นำดินน้ำมันที่เตรียมไว้มาปั้นให้เหมือนภูเขาตามจินตนาการของเด็กๆ 5. เขียนข้อความบนกระดาษที่เตรียมไว้ว่าฉันจะยืนหยัดเพื่อพระเยซูแล้วนำมาติดที่ปลายไม้จิ้มฟันเพื่อทำเป็นธง 6. ปักธงบนยอดดินน้ำมัน และตามด้วยปักรูปคนที่เตรียมไว้ด้านข้างของดินน้ำมันเหมือนคนกำลังชูธง ประมาณนี้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เราได้สรรเสริญพระเจ้าผ่านบทเพลงอันไพเราะจากคุณครูนิดเราได้เรียนรู้เรื่องราวของเปโตรและยอห์นที่เขาทั้งสองมีใจกล้าหาญยืนหยัดประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่สำคัญวันนี้เราได้ข้อท่องจำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อจากคุณครูเอพระวจนะคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าพวกเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 4 ข้อ 31 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมท่องกันให้ได้นะคะ และสุดท้ายในวันนี้เราจะมาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระองค์เจ้าข้าเราโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า และสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานเพื่อเรา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ในการเรียนรู้เรื่องราวของเปโตรและยอห์นที่เขานั้นมีใจกล้าหาญยืนหยัดประกาศเรื่องราวของพระเจ้า พระบิดาขอให้เราทั้งหลาย มีใจกล้าหาญที่จะกล่าวเรื่องราวของพระองค์ต่อไป เพื่อนำคนอีกมากมายมารู้จักกับพระองค์ พระบิดาขอพระเจ้าอวยพระพรเด็กๆทุกคนที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณครูทุกคน ที่คุณครูทุกคนนั้นจะมีใจรักในการที่จะสอนเด็กๆ เพื่อนำเขาเหล่านั้นให้อยู่ในทางของพระองค์ ฝากคุณครูทุกคนเด็กๆทุกคนไว้กับพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรเด็กๆทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู